สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่วัดชัยฉิมพลีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมางานวัดนะงานวัดเขามีตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับเดี๋ยวไปเดินเล่นในวัดกันดีกว่าไปหาของกินกัน ไปทุกคนเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็เป็นแบบงานวัดทั่วๆไปนะเขาก็จะมีขายของขายสินค้าเยอะแยะเลย โรตีสายไหมอยุธยานี่ยืนหนึ่ง <laughs> ต้องมีทุกงานเลยเนี่ย อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะครับเขาก็จะมีแบบของกินเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้ก็จะมีไข่หมึกทอดครัวราชาเนี่ยเห็นไหมมีแบบของกิน อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นของขายทั่วๆไปนะครับ โอ้นี่ ทาโกยากินะครับทาโกยากิ มีเป็นแบบ ขนม ขนมถังแตกขนมเบื้องนี่ยืนหนึ่ง ไปดูด้านนี้ดูด้านนี้โอ้ ไปเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับลูกชิ้นปลานี่20 บาท20 บาท อันนี้วุ้นหมี่นะครับมีไส้ลาวา อุ้ยสวยดีอะ25 บาท เดี๋ยวเราลองเดิน โอ้นี่ แมลงทอดทุกคน แมลงทอด อันนี้คือยืนหนึ่งเลยนะ สำหรับงานวัดงานวัดนี้ต้องมีแมลงทอดนะ ถ้าไม่มีแมลงทอดนี่ ไม่ใช่งานวัดเลยเนี่ย ของกินนู่นยาวไปถึงนู้นเลย มีแบบว่าของขายเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรา พาไปเดินดูฝั่งด้านนี้ก่อนดีกว่า นี่ดูด้านนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณลานวัดชัยฉิมพลีนะครับก็ถ้ามาก็ แล้วแต่นะถ้าใครมีรถก็ขับรถมาได้ถ้าใครไม่มีรถนะครับก็มาลงที่MRT มาแบบแถว บางแคก็ได้นะครับแล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อมาก็ได้หรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ต่อมาก็ได้นะครับ ระยะทางจากรถไฟฟ้ามาก็น่าจะประมาณ5-6 กิโลนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบตลาดทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีของขาย เยอะแยะเลย ด้านนี้มีอะไรด้านนี้มีเป็น เฮงเฮง โอ้อันนี้เป็นแบบชอบมันไหมล่ะไม้ละ15 บาทถึง20 บาทนะครับมีไก่ ด้วยนกกระทาหัน
หมักด้วยเครื่องปรุง
นี่ด้านนี้ก็
โดนไฟแล้วหอม
เนี่ยบรรยากาศงานวัด ชิลมากเลย ร้านของเล่นนะครับหน้ากากอะไรอย่างงี้ ไปเดี๋ยวพาเดินดูฝั่งด้านนี้ต่อนะครับร้านนี้ก็ เป็นแบบบรรยากาศงานวัดนะก็ คล้ายๆงานวัดทั่วๆไปทุกคนโอ้ยร้านน้ำส้ม แล้วน้ำส้มเดี๋ยวพาเดินดูของกิน เนี่ยเข้าไปด้านในกัน ไปดูมุมนู้นก่อนดีกว่า ซอยนู้นก่อนดีกว่าว่ามีอะไรหอยทอด อ๋อด้านนี้ร้านหอยทอด นกกระทาหมุน พิษณุโลกนะครับเนี่ยนกกระทาหมุน อ๋ออันนี้เป็นโซนของโซนเครื่องเล่นนะครับ โซนเครื่องเล่น อ๋ออันนี้ อ๋อเหมือนแบบ หยด ทรายอะไรอย่างเงี้ยครับตักปลา เนี่ย ตักปลา ยิงปืนอะไรนะเป็นโซน ของเล่นนะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูด้านนี้ ด้านนู้นรู้สึกว่าจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย โอ้โหเพลงมันมากโอ้ยให้อาหารหมู ให้อาหารหมูให้อาหารกระต่ายนะครับ น้องหมูน้องกระต่าย อ๋อ งานเขาก็อ๋องานอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็เป็นบรรยากาศว่างานวัดสไตล์งานวัดด้านนี้ก็จะมีเป็น ชิงช้าสวรรค์ด้วย โอ้เดี๋ยวถ้าเป็นงานวัดนี่ต้องมีชิงช้าสวรรค์นะ ถ้าไม่มีนี่คือไม่ใช่ชิงช้า <laughs> ไม่ใช่งานวัดแน่นอนโอ้ดู โอ้มันมากเพลง เออ ไปเดินดูบรรยากาศต่อมีบ้านผีสิงด้วย บ้านผีสิง <laughs> เสียงเด็กกรี๊ด อยู่ข้างใน ไปเดินดูด้านนี้นะครับ โอ้ โอ้ของกิน ร้านของกินลูกชิ้นนะครับ โอ้ ของกินเยอะแยะเลย บรรยากาศ ไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินดูกัน อ๋อด้านนี้อ๋อมันจะเป็นแบบ เป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบว่าเนี่ยเป็นจุดฝั่งด้านนู้นก็จะมีเครื่องเล่นนะครับมีเครื่องเล่นมีกิจกรรมต่างๆนะครับด้านนี้เขาก็จะมีขายของเนี่ยที่เราเดินผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยบริเวณลาน วัดชัยฉิมพลีนะครับ เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนู้นกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยของกิน ฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูฝั่งด้านนี้ว่าเขามีอะไรอีกนะครับอ๋อฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบทำบุญนะครับ มีเสื้อผ้าอะไรนี้เดี๋ยวเราลองพาเดินเข้าไป ดูจนสุดนะว่ามีอะไรบ้าง
รับน้ำมนต์ก่อนเนาะ
อ๋อด้านนี้ก็เป็นแบบจานชามอะไรอย่างนี้นะฮะมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะ ด้านในสุดอันนี้ก็หมดประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นสุดทางนี้แล้วอันนี้จะเป็นกองอำนวยการนะครับไทยชีวิตโคกระบือนะครับ นี่ยาวไปทางนู้นเลย
รับน้ำมนต์ก่อนพี่ชาย หลวงพ่อเรียกจ้ะ
บรรยากาศดีมากเลย <laughs> บรรยากาศดีมากเลย
ชีวิตโคกระบือตามศรัทธานะครับไว้ก่อนน้ำมนต์ก่อน
<laughs> งานวัดนะครับคนไม่เยอะด้วยนะครับ
เชิญเลยครับ
อันนี้คือมีตั้งแต่วันที่
นั่งในเสื่อเลยพี่ในเสื่อ
10จนถึงวันที่ 15เดือนมกราคม 2565 นะครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ครับนั่งในเสื่อเลย
โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับภายในงานก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นแบบงานเล็กๆอยู่ตรงบริเวณลานวัดนะครับ มีของกินสมัยจะเป็นขายของกินแล้วก็มีเครื่องเล่นมีชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนมีอะไรที่เป็นงานวัดนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินซื้อของกินดีกว่าว่าจะ ซื้ออะไรดีก็อาจจะซื้อแบบ ของเล็กๆน้อยๆ พวกไก่ย่างพวก ขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้กัน <laughs> นี่เราจะมาซื้ออย่างนี้ นี่ อ๋อนี่ เดี๋ยวเราไปซื้ออันนู้นดีกว่า ไปเดี๋ยวเราเอาอันนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ถุงหนึ่ง ตักเท่าไหร่ครับ ครับเจียว40เลยครับ นี่ได้แล้ว40 บาท น่ากินมาก หอมมากทุกคนหอมมาก นี่ครับขอบคุณครับนี่นะครับได้มาแล้ว40 บาท แล้วกินอะไรอีกมี ชีสบอล อันนู้นเป็นขนม น้ำปั่น คือมันก็จะประมาณนี้นะ คือส่วนมากก็จะเป็นของขายก็จะคล้ายๆ คล้ายๆงานวัดทั่วไปเนี่ย มี ขนมถังแตกขนมโป้งเหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านนู้นก็เยอะแยะเลย ของกิน เดี๋ยวเรากินไก่ย่างนี้เลยทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะ ไม่มีมาไก่ย่างอะไรแล้ว เนี่ย โอ้ เอา ไม้นี้ เนี่ยข้าวย่าง สดๆใหม่ๆ เอาไม้ร้อนๆดีกว่า ไม่เอาครับ มาได้แล้วหนึ่งไม้ นี่ไก่นะครับ ได้ไก่แล้วหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกันต่อ โอ้ยมีหอยลายทอด20เอ้ยหอยลายมาหอยทอด20 บาทแต่คนเยอะจัง เนี่ย20 บาทเอง ไป ได้ไก่ทอดมาแล้วเดี๋ยวไปหาของอ๋อนี่ลูกชิ้นก็มีเนี่ย ลูกชิ้นก็น่ากิน เอ๊ะผักฟรี เนื้ออ๋อมันเป็นเนื้อ ขนม เนี่ยฝั่งด้านนี้ก็มี เดี๋ยวเดินดูก่อน โหด้านนี้หมดละของกินหมดละ ไปเดี๋ยวมาซื้อขนมร้านนี้นะฮะ โอ้ใหญ่มาก เอาอันนี้ครับ นิดนึง ได้ครับ หนึ่ง อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ อ๋อเอาอันนี้ถุงอันนึง แล้วก็ ข้างบนเนี่ยครับ ถุงหนึ่ง นี่เรียบร้อยได้ของกินแล้วนะครับ อันละ30 30อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ได้แล้วของกิน อู้น่ากินมากขอบคุณครับ นี่เลย ถุงละ30 30นะครับไปเดี๋ยวเราไปเดิน ซื้อของกินกันต่อ <laughs> ได้ขนมมา แล้วก็ไก่ย่างนะครับแล้วก็ อันเนี้ยของทอด ไป เดินดูเดินดู <laughs> แล้วก็เดินวนไปวนมาแถวนี้แหละทุกคนมันก็จะมีแบบพื้นที่ให้เดินซื้อของเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ หมดแล้ว น่าจะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบของกินทั่วๆไปแบบของกินเล็กๆอันนี้ก็เนี่ยเป็นทางออกเดี๋ยวเราไปออกฝั่งด้านนู้นกันแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อขนมด้านนู้นอีกนิดนึงนะครับมันจะมีอันนี้คือขนมเราซื้อละ เดี๋ยวไปซื้อ ไปดูสายไหมดีไหมเนี่ยนู่นด้านนู้นด้านนู้นหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง ทุ่มหนึ่งนะแต่ว่ามืดแล้วด้านนั้นคือเป็นวัดชัยฉิมพลีนะครับ อันนี้เขาเป็นแบบ ลูกชิ้นเนื้อ ขนมโป้งเหน่ง20 บาท มีไข่หมึกทอดก็มีนะครับ นี่ไงอันนี้ด้านนี้ก็ เนี่ย อันนี้เป็นสายไหมนะครับ3 ชุด 100 เดี๋ยวดู หมดแล้วไม่มีอะไรขายละ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน โอเคก็งานเขาจะเริ่มวันที่10จนถึงวันที่15นะครับ10ถึง15เดือนมกราคม2565ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาเที่ยวที่วัดชัยฉิมพลีนะครับ ก่อนกลับนะครับก็เดี๋ยวพามาเดินดูตลาดด้านหน้า ทางเข้าวัดชัยนะครับวัดชัยฉิมพลี นี่เขามีแบบร้านขายของร้านของกินตอนเย็นเยอะแยะเลย ด้านนี้ก็มีปลาท่องโก มี ปลาท่องโก ไส้กรอกเนี่ยหมูปิ้ง เยอะแยะเลย โอ้โห ปากทางเข้าวัดนะครับ ของกินเยอะแยะเลยน้ำ นุ่นหอยทอดอะไรอย่างงี้มี โอ้โห เนี่ยลูกชิ้นด้านหน้าก็มี ไป มีโจ๊กโอ้ด้านนู้นมี ขายโจ๊กด้วย กับข้าวอะไรนะครับ ของกินเยอะแยะเลยทางเข้าวัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยมีข้าวผัดปูด้วยตรงเนี้ย ข้าวผัดปู ข้าวกล่อง ข้าวมันไก่ อ๋อ ด้านนู้นก็มีผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือเป็น ทางเข้าวัดนะครับ ปากทางเข้าวัดก็มี ร้านขายของกินเยอะแยะเลยฝั่งด้านนู้นก็มีหนึ่งยาวไปถึงนู่นเลย ด้านนู้น อยู่ด้านหน้าเซเว่นนะครับ อันนี้มีวินมอเตอร์ไซค์มีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ลูกชิ้น อันนี้คือ บัวลอย บัวลอยน่ากินนะบัวลอย เนี่ย มี ร้านของกินเยอะแยะเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เนี่ยนะครับ อยู่ด้านหน้านี่คือ ทางเข้านะครับนี่เลย วัดชัยฉิมพลีนะครับ หลังจากไปเดินเล่นที่วัดชัยฉิมพลีนะครับด้านหน้าก็ เซนีฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับก็จะมีร้านขายอาหารเยอะแยะเลยนะครับฝั่งด้านนี้ ถ้าเรา สลับด้านนะครับออกจากเสนีฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับตอนนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า นะครับภาษีเจริญแล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นซีคอนบางแคนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่านะครับก็มาเดินเล่นนะครับพอดีมาฝั่งด้านนี้แล้วก็พอดีเขามีงานที่วัดชัยฉิมพลีพอดีก็เลยไปเดินหาของกินนะครับซื้อของกินแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูเซนีฟู้ด